สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เด้อ มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับ กับช่องชีวิตคนเดินทางเนาะครับเนาะ ผมได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า Facebook มันที่เข้าใช้งานบ่ได้ถ้าเฮาบ่ยืนยันสองขั้นตอนนะครับเนาะ ถ้าเฮารู้สึกว่า หลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกาเนาะครับเนาะมันที่เข้าใช้งานบ่ได้ถ้าเฮาบ่ยืนยันสองขั้นตอน มื้อนี้ผมสิพามา เฮ็ด วิธีการยืนยันสองขั้นตอนเนาะครับเนาะ ว่าเฮ็ดแบบใด ใช้เวลาจักนาที ผมว่าใช้เวลาบ่เกิน สองสามนาทีก็แล้วครับ อันนี้ง่ายๆผมสิพามาเฮ็ด ผ่านแอปเนาะครับเนาะ โหลดแอปมาเนาะครับเนาะ สำหรับ Android นะครับเนาะ iPhone ผมบ่รู้นะครับเนาะเอ็ด ผมบ่รู้ว่ามันสิเฮ็ดคือกันบ่สำหรับ Android เนาะครับเนาะพร้อมแล้วก็มาเบิ่งกันเลยครับ
ครับหลังจากเราโหลดแอปตัวนี้มาเนาะครับแอป Authentication มาแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เอาไปดาวน์โหลดใน App Store หรือ Play Store นะครับเนาะ เอาก็เข้ามาในหน้า Facebook ของเรานะครับเนาะเห็น ขีดสามขีดอยู่ทางขวามือครับเราก็จิ้มลงไปเลยครับ พอจิ้มเข้าไปแล้วก็เรียบร้อย เอาให้เราหาคำว่าดูทางลัดความเป็นส่วนตัวเนาะครับเนาะ เอาอย่างนี้เราก็จิ้มเข้าไปตามสอนที่ผมชี้ไปครับ มานั้นเราก็ มาเบิ่งว่า ความปลอดภัยของบัญชีเราก็กดการยืนยันสองชั้นตัวตนสองชั้นเราก็กดเข้าไป แล้วมันก็จะให้เรา โหลดทางแอปหรือโหลดทาง เอส เอ็ม เอส เราก็โหลดทางแอปเนาะครับเนาะ ผมโหลดใช้ทางแอปนะครับ เราก็สแกนสแกน ต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงถ่ายรูปไว้ก่อนครับจังมาสแกน เราต้องเข้าไปในแอปที่เราโหลดมาตะกี้นี่ครับ พอเราได้หมายเลขเรียบร้อยจำจำในแอปที่เราโหลดมานะครับหมายเลขหกหลักกรอกเข้าไปกรอกเข้าไปมันก็ ดำเนินการครับกดเข้ามาดำเนินการ มันก็เสร็จสรรพเป็นหน้านี้เข้าไปครับ เราสิรู้ได้จั่งใดว่าเราเฮ็ดแล้วว่ามัน ถูกต้องบ่ถูกต้อง เราก็เข้าไปโปรไฟล์ Facebook เข้าไปในหน้า Facebook คือเก่าครับ ขีดสามขีดขวามือคือเก่าครับ แล้วก็เข้าไปทางนั้นแหละครับดูทางลัดความเป็นส่วนตัวนั่นแหละครับเราก็จิ้มเข้าไปเลยครับจิ้มเข้าไปแล้ว ตามสอนนั่นแหละครับ พอจิ้มเข้าไปเสร็จสรรพปุ๊บเราก็เลื่อนลงมา ความปลอดภัยของบัญชีเราก็ใช้การยืนยันตัวตนสองชั้นเราก็จิ้มลงไปครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อผู้ใดติดตามชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนำแน่ครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ